คนสำคัญยิ่งที่บอกไว้ ครอแล้วว่าจะลืมลง โลกแห่งนี้ยังคงไว้ ตำนานยังไม่สิ้นลง เส้นทางนั้นท่านเลือกเอง ก้าวเดินด้วยความมั่นใจ ฝ่าฟันทุกการเปลี่ยนแปลง ให้ผู้แข่งคงไว้ได้ คนสำคัญของประชา ความหวังยังคงตามหา ด้วยดวงใจ ที่เต็มไปด้วยไฟ และใจเราไม่เคยเสื่อมถอย ฝันของเรายังไม่จบ ยังคงปลูกและไม่หยุดยั้ง รถที่คงไว้ตลอดกาลให้เรารู้ว่าเขายังอยู่ อยู่ในใจของใครหลาย แม้เวลาเดินไปไกล ไม่เคยเลือนไม่เคยจางชื่อของเขายังเต็มใจ คนสำคัญต้องพร้อมประชา ความหวังยังคงตามหา ด้วยดวงใจ ที่เต็มไปด้วยฟ้า แม้ใจเราไม่เคยเสื่อมถอย
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน ก็ วันนี้มีโอกาสได้มา ไลฟ์กันเร็วนิดนึง นะครับก็ อยากจะมาลองไลฟ์ดูช่วงเวลา บ่ายๆแบบนี้ นะครับว่า จะพอมี คนดูไหมเพราะ พอดีช่องเรามันเปิดขึ้นมาใหม่อ่ะเราก็แค่อยากจะ เขาเรียกอะไรนะ อยากจะลองหาช่วงเวลา ดูว่า แต่ละช่วงเวลาเนี่ย <coughs> ของการไลฟ์แต่ละครั้งเนี่ยมันจะ ช่วงเวลาไหนคนจะดูเยอะกว่ากัน นะครับก็ ใครเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปนิดนึงนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กันหน่อย เนาะ กดไลค์กดแชร์กันนิดนึง ก็วันนี้ก็ไม่ได้ว่ามีเรื่องอะไรมากมายก็จะมาคุยเรื่อง พอดีเห็นว่ามัน ช่วงนี้มีเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายก อิงใช่ไหมคือตอนนี้เขากำลังจะเถียงกันอยู่ว่า จะเอากี่วันดี ฝ่ายรัฐบาลก็จะบอกเอา วันสองวันอะไรก็ว่าไปแต่ฝ่ายค้านก็อยากได้5 วัน ล่าสุดเขาบอกถ้าไม่ได้5 วันได้4 วันก็ยังดี นะครับ แต่ก็ถ้าสำหรับผมนะผมว่า ผมอยากจะบอกว่าสำหรับผมเนี่ย ถ้าว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกอิงเนี่ยนะผมคิดว่า วันเดียวก็เกินพอแล้วนะ วันเดียวให้มันจบภายในวันเดียวนะอภิปรายเสร็จลงมติ เห็นชอบไปเลยให้มันจบภายในวันเดียวผมว่าน่าจะดี ถามว่าที่ผมถามว่ามันดีเพราะอะไรเพราะว่า ถ้าอภิปรายนายกอิง 4-5 วันเนี่ย ผมว่ามันไม่ได้ เป็นผลดี อะไรหรอกแล้วผมว่าประชาชนก็ ไม่ได้รับประโยชน์อะไรกับการที่คุณอภิปราย ไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ นะครับผมมองแล้ว ก็ผมยังมองเลยว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี แพทองธารชินวัตรในครั้งนี้ผมว่าเหมือนเป็นการอภิปรายที่เสียของอ่ะ คุณจะมาอภิปรายนายก เพียงคนเดียวเนี่ย ผมว่า มันไม่มีประโยชน์อะไร ถูกไหม คุณอาจ จะให้เหตุผลว่านายกอิงอาจจะเป็นหัวหน้าคณะรัฐบาล ยังไงก็สุดแล้วแต่ นะครับแต่ผมมองว่านายกอิงเนี่ย ไม่ควรที่จะถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วย นะครับแต่ไม่เป็นไรในเมื่อคุณเป็นฝ่ายค้านก็มีสิทธิ์ที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกได้ นะครับแต่ผมว่าการที่อภิปรายเนี่ยคุณอภิปรายเป็นรายกระทรวงราย รัฐมนตรีเป็นรายบุคคลผมมองแล้วว่า มันน่าจะโอเคแล้วมันน่าจะสมเหตุสมผลกว่า นะครับผมมองว่าอย่างนั้น แล้วผมเชื่อว่าถ้าคุณอภิปรายแบบนั้นเนี่ยประชาชน ก็จะ ได้รับข้อมูล นะครับได้ประโยชน์จากการที่คุณอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ ถูกไหมคือคุณกล่าวหาว่าโอเค รัฐบาลหรือรัฐมนตรีคนใดทำงานบกพร่องตรงไหน ทางรัฐมนตรีก็มาชี้แจงก็คือ แก้ต่างกันไป นะครับแล้วผมเชื่อว่า ข้อเท็จจริงเนี่ย ประชาชนที่เขาได้ดูได้รับฟังเนี่ยผมว่าประชาชนเขาเนี่ยเขาก็ เรียกยังไงอ่ะ เขาก็มีวิจารณญาณของเขาอ่ะในการรับฟังนะรับชมดูเขา ตัดสินใจเองได้อ่ะว่า สิ่งที่คุณมาอภิปรายนายกนะว่า มันจริงเท็จยังไงถูกไหม แต่พอมาอภิปรายครั้งเนี้ย คุณเลือกอภิปรายนายกคนเดียว แล้วผมถามว่าอันนี้คือผมยกตัวอย่าง คือ แต่ละกระทรวงเนี่ย นายกเนี่ย อาจจะไม่ได้รู้เรื่องแต่ละกระทรวงขนาดมากมายขนาดนั้น ไม่ได้รู้เรื่อง ลงไปในละเอียดลึกขนาดนั้น ถูกไหม แต่คุณมาอภิปรายเนี่ย แบบเนี้ย คุณไปอภิปรายตัวรัฐมนตรีประจำกระทรวงนั้นไม่ดีกว่าหรอ ถูกป่ะ ผมก็คิดอย่างนั้นนะ แต่สำหรับผม มัน5 วันเนี่ยเยอะไปนะ5 วันนี่เยอะไป เอาจริงอ่ะวันเดียวพอ อภิปรายนายกเนี่ยวันเดียวพอ นะเพราะว่าผมพอดีเห็นข่าว เนี่ย ล่าสุดเนี่ย ไอ้สสประกรณ์วุฒิเนี่ยเขาก็บอกว่า ถ้าไม่ได้5 วันก็ขอ4 วัน เนี่ย แล้วเวลาคุณอภิปรายมันก็หนีไม่พ้นเรื่องชั้น14ใช่ไหม เรื่องชั้น14เรื่อง MOU เรื่องอะไรพวกนี้มันหนีไม่พ้นเรื่องนี้อยู่แล้ว
เนี่ยอ่ะ ฮะ ตอนรถอยู่ไหนรถตื่น
ถูกไหม นั่นน่ะ เอาจริงอ่ะ4-5 วันเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า เอาอะไรไปทำที่มันเป็น ประโยชน์ไม่เยอะกว่า ที่จะมานั่งเถียงกันในสภาอย่างเงี้ย นะก็ดูแล้ว หนีไม่พ้นเรื่องชั้น14 MOU 44 คาสิโนออนไลน์มีอยู่แค่นี้ ที่ผมบอกให้นะแล้วถ้าอภิปรายเอาไปพาดพิง ตัวนายกทักษิณเนี่ย ก็เดี๋ยวก็ท้วงวุ่นวายกันในสภากัน ไม่มีใครได้ประโยชน์อะไรเลย ถูกไหม
แดกอ้วกเหรอแดกอ้วกเหรอ
เนี่ยแล้วล่าสุดเนี่ย โอ้โห ยังไง ลุงนำทีมเลย เป็นไงสะเทือนถึงยุบสภา เห็นไหมล่ะ ไม่มี มันไม่มีอะไรได้ประโยชน์เรื่องนี้เลยเห็นแล้ว อ่ะดูเอา
จริงครับพี่โตทางสองมาแล้วเกือบโดนฉกครับเจอทางอา ที่เรียกว่า